จอก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เด็กไปส่งให้นะคะ พร้อมทั้งพระคาถาค่ะ7 วันนะคะ ก็จะเห็นผลค่ะว่าแสงสว่างแห่งเทียนเนี่ยจะช่วยพลังชีวิตของคุณได้อย่างไร
เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับอาจารย์
เสียค่าใช้จ่ายชุดหนึ่ง999ค่ะ
ชุดเทียนเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะคะ ชุดหนึ่ง
เราถ้าไม่จุดเทียนนะมันดวงมันจะดีไหม
ถ้าไม่จุดเทียนถามว่าเทียนเนี่ยช่วยคุณได้ให้หนักให้เป็นเบาขึ้น แต่ถ้าคุณไม่จุดมันก็ส่งไปเรื่อยๆอะค่ะ อะไรมันก็จะพลิกช้าขึ้นนะคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ดวงดีเลยต้อง
เพราะอาจารย์ดีมาได้เพราะเทียนค่ะ
เดินไปสาไปแล้วเป็นดี
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเสี่ยงอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วย และเกี่ยวกับดวงคุณชงรอบปีที่แล้วค่ะ มันก็เลยทำอะไรให้ติดติดขัดขัดนะคะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์แนะนำตรงนี้ค่ะช่วยได้
เสี่ยงอะไรไม่ได้เลย โชคลาภมีไหมหรือไม่มีเลย
โชคลาภอย่าเพิ่งเสี่ยงได้ไหมคะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าใกล้ใกล้หวยออกค่ะอาจารย์
ใกล้หวยออกใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะคุณกิติ
ครับ
นะคะ
ก็เรื่องเทียนทุกคนยังข้องใจว่า
มี
ใช่ค่ะ
เทียนเนี่ยเป็นเทียนธรรมดาหรือเทียนหอมเทียนเนี่ยแจกหรือขาย คือพลอย เทียนนี้เป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์อ่ะอย่างแรกไม่ใช่เป็นเทียนธรรมดานะคะเพราะว่าเทียนนี้เป็นเทียนพระคาถา
ค่ะ
ไส้เทียนมีคาถาอักขระกำกับที่ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ มีสี่ชนิดอักขระจะไม่เหมือนกันเลย และเทียนเนี้ยเป็นเทียนระเบิดดวง คนไหนที่รู้ตัวว่ามันติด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 เหมือนรถติดเหมือนน้ำไหลไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
รับเงินกระปิดกระปอย
ค่ะ
ต้องเทียน
ค่ะ
และเทียนนี้จะเกี่ยวเนื่องกับการระเบิดดวง
ใช่ค่ะ
ที่อาจารย์ลินบอกว่าพลิกเนี่ยเทียนนี้จะช่วยให้คุณพลิกเคยเห็นไหมคะที่มันจะพลิกไม่พลิกแหละ
ค่ะ อันนี้ดี
เดี๋ยวว่าชมกันเบรกหน้าดีกว่าค่ะว่าเบรกหน้าเราจะมาคุยกันสิว่าเทียนเนี่ยรายละเอียดของเทียนเป็นอย่างไรทุกคนจะได้กระจ่างแล้วก็จะได้สดใสเหมือนพลอยเหมือนอาจารย์รินได้ผลจริงๆช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ เราต้องพูดเรื่องพระ
ทำมาค้าขายติดขัด ชีวิตสะดุดรักคุดโดนของ หมดโชคหมดลาภหมดตำแหน่งหน้าที่การงาน แถมยังถูกกลั่นแกล้ง ดวงตกหมดเนื้อหมดตัว เราจะหยุดทุกปัญหานี้ได้อย่างไร คุณต้องมาเข้าพิธีระเบิดดวงกับแม่ชีหลวงดา และร่วมสร้างพระประธานปางหน้าปกหน้าตัก 199 นิ้วแม่ชีหลวงดา ผู้เมตตาทั้งทางโลกและทางธรรม ลูกศิษย์ทุกสาขาอาชีพต้องตระหนักถึงความปาฏิหาริย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ชีหลวงดา
ประมาณราว ทุ่มกว่า
ค่ะ
ทุ่ม 2 ทุ่มนะผมนั่งอยู่ในบ้านอยู่บนเตียงที่นอนนะ โจรเข้าไปยิงในบ้านสับสามทีคนยิง ผมสับทีแรกก็ผมก็ ตกตะลึงนะนั่งมึนไปหมด ถึง เข้านั่งมึนเดี๋ยวอยู่สักพักกลับที่สองอีกไม่ลั่น แล้วกับผม วิ่งไปของพระมา ไล่ควันมันที่หน้าบ้านนั้นมันสับอีกทีที่สามทำไมทุกไม่ลั่นอีกไง
ก็ ไม่ลั่น
ไม่ลั่น
อมเบิกมหาเบิกข้าพเจ้าจะขอเบิกฟ้าระเบิกดินเบิกกระแสสินเบิกข้าวเบิกของเบิกของน้ำไหลเบิกเขาป่าไม้เบิกไผ่พฤกษาอมทวรามหาทวราอมผู้กำใจมหากำใจอมสวะหะขอพระอรหันต์แปดทิศเปิดโชคเปิดลาภให้ข้าพเจ้าชื่ออะไร และระหว่างเบิกนั้นต้องเทียนนี่ต้องสว่างอยู่กับมือ นะลูกนะเอาละที่โดนของอย่างเงี้ย ก็จะสว่าง
กลับมาสู่รายการพลิกชีวิตนะคะคำว่าระเบิดดวงเนี่ยถ้าผู้ชมได้ดู VTR ไปเมื่อสักครู่นะคะ จะมีคำตอบอยู่ในนั้นมาดูสายสดก่อนว่าวันนี้เขาจะถามอะไรเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณบุษกรจากสระบุรี
ค่ะได้ยินไหมคะ
ครับค่ะ ได้ยินค่ะ
คืออยากให้อาจารย์ช่วยเช็คดวงให้หน่อยอะค่ะ
เช็คดวงค่ะอาจารย์
เช็ค <laughs> เกิดอะไรคะ
เกิดวันที่7 เมษายนค่ะวันอังคาร
ค่ะ ปีอะไรคะ
ปีเถาะค่ะ
ว้าว <laughs> พี่ถอดโถหนูเกิดรอบไหนพศ
หนูเกิดพ.ศ. 2530ค่ะอาจารย์
30 25 20 25 26
ประมาณ 25ไหมคะ อายุเท่าไหร่นะคะ
26
อายุปีนี้จะย่าง25ค่ะ
25 เบญจเพสอ๋อ
25 เบญจเพส เอ้ย
หนูไม่ค่อยดีเลยนะลูก ให้
ไม่ค่อยดียังไงคะอาจารย์
ก็คือเหมือนว่าดวงปีนี้มันชงกับปีจอนะลูกนะ หนูว่าดวงชงกับปีจอเพราะว่าเถาะจอเนี่ยชงกันก็จะทำให้หนูว่า ให้ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ตอนนี้ก็ราหูเพิ่งจะยังไม่ถอยนะคะเพราะว่ามันจะต้องรับราหูก่อนหนูเคยไปรับราหูหรือเปล่าลูก
ไม่เคยอะค่ะอาจารย์
ไม่เคยถ้าอย่างนั้นอาจารย์แนะนำให้หนูบูชาเทียนราหูไปจุดดีฝ่าลูกเพื่อจะเสริมดวงให้หนูด้วยในปีนี้นะคะ จะดี
แล้วคนนี้กรณีคนนี้สามารถเข้าระเบิดดวงได้ไหมคะอาจารย์เร็วกว่าปะเข้าระเบิดดวงเนี่ย
อ๋อถ้าระเบิดดวงก็ดีค่ะก็จะดีค่ะดีด้วยค่ะ
เร็วกว่าด้วย ดีด้วย เร็วกว่าด้วย
ค่ะ
ก็เลือกเอาอาจจะระเบิดดวงหรือเทียน
ใช่ค่ะ
อาจารย์ลินแนะนำสองอย่างเองค่ะอย่างอื่นไม่แนะนำ
เพราะว่าปีนี้หนูชงอยู่
คุณบุษกร
ค่ะ
คุณดวงไม่ดีอ่ะเขาบอกว่าอย่างนั้น
แล้วมันจะดีขึ้นมากกว่านี้ไหมคะคือตอนนี้หนูรู้สึกว่ามันแย่มากๆเลย
ดีสิลูก หนูอย่าไป ไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีไม่มีทางแก้ไขนะลูกในที่นี้มีทางแก้ไขลูก
ค่ะ
เพราะว่าชะตาชีวิตของเราอ่ะมันมีขึ้นมีลงนะคะแต่ในเวลานี้เรามีทางแก้หนูก็แก้ซะและชีวิตหนูก็จะดีขึ้นลูก
อืม
อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งใจเหี่ยวนะ
เดี๋ยวก็ดีลูกอย่าไป ท้อแท้นะลูกนะ
คือตอนนี้มันท้อแท้มาหลายปีแล้วค่ะอาจารย์จนหนูแบบว่า คือมันกลายจะเป็นบุคคลล้มละลายไปซะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องเป็นการงานการเรียนอะไรทุกอย่างเลยค่ะ
นั่นแหละหนูต้องมาตั้งต้นชีวิตใหม่ลูกหนูจะเพิ่งท้อแท้ ใช่
สู้ค่ะสู้อย่าเพิ่ง
สู้ต่อไปลูก
คือถ้าใจคุณแข็งแรงนะคุณจะผ่านทุกอย่างได้เชื่อพลอยทุกอย่างใจเราเหมือนแม่เหล็กนะคะคุณบุษกรถ้าใจคุณอะเป็นแม่เหล็กที่กำลังลบอยู่เนี่ย
ค่ะ
ใจคุณจะดึงความไม่ดีสารพัดที่จะไม่ดียิ่งกว่าล้มละลายเข้ามาหาตัวเอง คุณก็จะค่อยๆตกลงต่ำลงใครพูดอะไรก็จะไม่เชื่อใครพูดอะไรก็จะแบบฉันดวงตกฉันดวงไม่ดีแต่ถ้าเกิดคุณบุษกรตั้งใหม่ ทำใจให้เป็นขั้วบวกซะ แล้วก็ดูดความดีเข้ามาเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาตรงนี้แหละมันจะเป็นฐานที่แบบ พลังงานที่ไม่มีหมดอะพลังงานจักรวาลที่ไม่มีหมดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คุณจะดีขึ้นโดยเร็วมาก
นะคะ จะมีพลังที่ดีขึ้นนะคะก็เอาอย่างนี้ค่ะคุณบุษกรเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคุณบุษกรก็โทรเข้ามาในเบอร์อาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันอีกรอบหนึ่งดีไหมลูก
ค่ะอาจารย์
จ้า
เอาใจช่วยค่ะคุณบุษกรสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยอาจารย์นี่เป็น คือ
คืออาจารย์ขอแนะนำนะคะสำหรับปีชงปีนี้นะคะมันก็จะมีชงนี่ก็คือจอช
มาลง
งมะโรงนะคะแล้วก็ฉลูชงมะโรงนะคะแล้วก็มะโรงชงมะโรงนะคะแล้วก็มะแม่ชงมะโรงนะคะแล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือ
มาแม่ ถอด
เถาะชงมะโรงนี่นะคะให้ระวังนะคะ
ค่ะ
สำหรับทุกคนนะคะก็อยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่รู้ว่าตัวว่าดวงชงนะคะในปีนี้ถ้ายังไม่ได้ไปทำพิธีที่ไหนก็แนะนำให้บูชาเทียนนะคะจะดีมาก
แต่ถ้ามีเวลาสามารถ
ค่ะ
ตัดใจเอาชนะใจตัวเองได้ ไปเข้าพิธีระเบิดดวงสนใจติดต่ออาจารย์เรียนเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของคนที่เข้าพิธีระเบิดดวงกันดีกว่า
ได้ค่ะได้
ว่าเป็นยังไงสำคัญขนาดไหนเชิญชมค่ะ
ค่ะ
เนี้ย
แล้วพี่ได้อะไรได้แม่ชีให้อะไรไปคะให้เทียนเหมือนทุกคนหรือว่า
ให้เทียน
พี่จุดเทียนแล้วเป็นไงบ้าง3 วัน 7 วันเห็นแม่ชีบอก
ก็ดีครับก็โอเคนะก็ต้องขอมีแม่ก็มีตะกรุดให้บูชานะเช่าอ่ะ
แต่ตะกรุดเป็นไงบ้างคะหนูเห็นแม่ชีบอกว่าตะกรุดดีมาก
ก็เมตตาดีนะคนที่เกลียดเราก็อาจจะดีขึ้นเพราะเราต้อง ก็ดูไปเรื่อยๆมันจะเป็นคนที่เกลียดเราหรือว่า ที่ไม่ชอบเราอาจจะมาคุยกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เคยเอาไฟ เข้าไปจอดรถ คนข้างบ้านเขาดุมากเขามาคุยกับผมนานมากเลยนะมันก็แปลก
เขากลับมาคุย
ไม่เขาว่าบ้านหลังนี้ดุมาก
อ๋อเหรอแต่เขามาคุยกับพี่โอ้ยสยบสึก
ตอนนี้
กลับเข้าสู่รายการพลิกชีวิตเมื่อสักครู่นี้เป็นบทสัมภาษณ์
นะคะ บทสัมภาษณ์นะคะ
แต่ท่านผู้ชมค่ะเมื่อกี้เป็นคนที่เข้าพิธีระเบิดดวงแล้วนะถึงจะได้เทียนถึงจะได้ตะกรุดไปคุยกับสายกันนี้กันดีกว่ามีสายเข้ามาอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล คุณสิริพรพูดดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ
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 จะสอบถามเรื่องดูดวงหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอดีว่า จะขายของอะค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น เรื่องอะไรดีขายแบบไหนดีอะค่ะเป็นของอะไรดีค่ะ
เขาจะขายของค่ะอาจารย์
ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะขายอะไรดี
หนูเกิดปีอะไรอ่ะลูก
วันที่2 เมษาค่ะ2529ค่ะวันพุธค่ะ
วันพุธ
2 เมษายน 2529 วันพุธ
ปีอะไรนะ
25 มีอะไรชวดฉลูขาลเถาะ
สอง
ปีขานค่ะ
ปีขาน
ค่ะ
ปีขานปีเสือ หนูตอนนี้หนูจะทำอะไรตอนนี้หนูตั้งใจจะขายอะไรลูก
อยากขายเป็นของกินนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะไปได้รอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าปีขานนะถ้าจะขายของกินขอให้เป็นพวกผัก